สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลบิมอีกแล้วนะคะ วันนี้บิมพามาชมรถเก๋งเล็กเป็น Honda นั่นเอง ตัว สี่ ประตูนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยซีซี แต่เป็นเครื่อง สี่ สูบ ประหยัดน้ำมันมากๆ ใครที่ตามหามาได้เลยค่ะ ได้ตัว Secret มานะคะ ไป ตัวนี้ค่ะเป็น Honda Brio Amaze นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบหก ตัวท็อปสุดเลย คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ส่งเพียง ห้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นค่ะ ซื้อสด สองแสน กลางๆ รับรถรับเล่มนะคะ และมีส่วนลดให้ด้วย มีบริการหลังการขายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม
Okay.
ส่วนไฟตานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์แล้ว มาพร้อมไฟตัดหมอก ตัวนี้ตามคอนเซ็ปต์ตามรุ่นท็อปของเขาเลยนะ ส่วนด้านข้างค่ะ ภาษีพรบ อันนี้ไม่ขาดไม่เกินปี หกเก้า แล้ว ยางดีทั้ง สี่ เส้น ตัวนี้ยางปี ยี่สิบห้า เลยขอบ สิบห้า ลงแม็กให้เรียบร้อย ไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ กระจกปรับพับด้วยระบบไฟฟ้า คิ้วกันสาดตกแต่งมาให้เรียบร้อย ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยเหมือนกัน ส่วนมือจับตัวเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ส่วนด้านหลังค่ะ สปอยเลอร์ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย สอง จุด ด้านหลังเปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ ที่เก็บของด้านหลังค่ะกว้างเยอะมากๆเลย แล้วก็ยางอะไหล่ชุดแม่แรงประแจอยู่ในนี้หมดเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ตัวท็อปออปชั่นครบนะแจ้งไว้ก่อน มือจับฝั่งคนขับ ตัวนี้จะมีปุ่ม Smart Entry เปิดปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ เพียงแค่ถือกุญแจแล้วก็กดเข้าไปก็เปิดได้แล้วอ่าส่วนด้านในค่ะพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นมัลติฟังก์ชันด้านซ้าย คอนโซลกลางค่ะ วิทยุได้นะคะ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้ เกียร์ออโต้ ไมล์เพียง สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ และตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start นะคะเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเลย ส่วนเบาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำจากโรงงานเลย ดูสิแผงข้างตัวท็อปมันต้องมีค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะ เบาะสวยงามมาก สะอาดมาก เจ้าของเดิมดูแลดีสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อเซบิมาได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ ค่ะ พิกัดนัดชมรถจริง ร้านติดกับปั๊มเชลเส้นโรบินสันสกลนคร หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไลน์ แอด YouTube แล้วก็ขายดี รถที่ร้านขายแต่รถเกรด A นะคะ คันนี้เกรด A ไม่น้อย ซื้อสดรถเยอะค่ะ